สวัสดีค่ะทุกคนอิงเองนะคะ วันนี้จะมาแชร์ 3 เทคนิคดีๆในการดูแลผิวคอไม่ให้เหี่ยวย่นกันนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูว่าเรามักจะดูแลผิวหน้าอย่างดีเลย แต่ละเลยการดูแลคอนะคะ ซึ่งคอเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกได้ดีเลยค่ะว่าเราอายุเท่าไหร่นะคะ และการทำศัลยกรรมคอเนี่ยเป็นการทำได้ยากด้วย เราก็เลยต้องมาดูแลกันแต่ตอนนี้ดีกว่านะ เริ่มที่วิธีแรกค่ะ ก็คือการทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยการเน้นทานพวกอาหารที่มีวิตามินซีนะคะ เช่นผลไม้พวกส้มมะละกอนะคะ ซึ่งจะมีการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวตึงกระชับ แล้วก็ลดริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ วิธีที่2ก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ตอนนี้มันเป็นสังคมก้มหน้าเราเล่นมือถืออะไรก้มหน้าตลอด เราต้องปรับเปลี่ยนในการเงยหน้าบริหารคอบ้างนะคะ แล้วก็วิธีที่3นะคะ ก็คือการดูแลผิวคอการทาครีมกันด้วยนะคะ ทุกเช้าเย็นอิงใช้ตัวนี้ค่ะ ครีมธนาครีมสาหร่ายแดงนะคะ ซึ่งเป็นขึ้นชื่ออยู่แล้ว เรื่องการพวกลดริ้วรอยนะคะ ครีมเป็นสีขาว เวลาทาเราต้องทายกขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือที่บ้านเองคือใช้กันทุกคนเลย คุณพ่อคุณแม่คุณป้าแนะนำไปก็คือใช้แล้วคือผิวคอดีขึ้นแล้วก็ทามือทาหน้าได้ด้วยนะคะ ทาหน้ากลางวันแล้วก็เอามาทาคอเช้าเย็นทามือด้วย มาทามือต่อนะคะ จบไปแล้วกับเทคนิคดีๆนะคะ ลองไงลองไปทำตามกันดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะ บ๊ายบาย